แล้วทุกคน
แต่มันไม่ออกมาใช่ไหม
ไฟดาว
กูก่อไม้กูไม่อยากไปเลยแล้วโอ้โหเป็นกำแพงอย่างนี้ด้วยแบบโอ้โห
มีหนอนใหญ่อยู่
โอ้โห
น่ากลัว
กำแพงหิน ปล่อยไว้ก่อนก็ได้แล้วแต่
ก่อนเอ้ยก่อนจะเยอะ
ปล่อย
โอ้โห
แล้วเวลาเราปล่อยไว้ก่อนเราก็จะไม่มีทางรู้ความเคลื่อนไหวข้างในอีกเลย
จริงแล้วปล่อยมาอีกทีเป็นบอสหนอนอยู่ข้าง
จริง
โคตรโคตร
ใน
horror แล้วมึงจะทุบทำไมเนี่ย
ดีได้ของ
<chuckles>
แล้วเราห้องข้างล่างอะนรก โอ้ยดูดิ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
ใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
หนอนอ้วนเมื่อกี้แวบ
เฮ้ย
เอาไงเอาเลยปะ
ๆเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงหนอนอ้วนเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เอาอะไร
เอ้ย
ถ้าสู้กันได้ก็สู้เพราะกูสู้ไม่ได้ก่อแตก
ลุกลุก
ไม่ใช่ก่อแตกตัวกูเนี่ยแตก
ให้นอยอ่ะ
ขอลองอะไรหน่อยขอลองอะไรหน่อยนะ
อินอยู่เนี่ย ก็เอาไปเลยก็ยิงไง
มึงเป็นโรบินฮูดอ่ะ
เอาแต่มันออกมาไม่ได้เนี่ย
เอาเลยปะ
เอาให้ได้
ออกไม่ได้
เออก็ดีแล้วเนี่ยจะฆ่า
หรือว่า
ก็เก็บ
ปล่อยไปเออเก็บไว้ก่อน
ก็ปล่อยไปก่อน
อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเยอะขนาดไหน
ขอล องอะไรหน่อยขอลองอะไรหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย สถานีอันนี้ อันนี้คืออะไรวนรอบ
แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
นี่ก็กำลังรออยู่
คือเนี่ย
มีคันโยกมันต้องมีคันโยก
นี่ไง
ขึ้นได้กี่คนวะ
อ๋อ ต้องมีคอนโดขึ้น
โพส
ไปเอาไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วนั่นไง เฮ้ย
มันบังคับเองเหรอ
ใช่ใช้ W S S D
สนุกแล้วทีนี้
สนุกแล้ว
ปวดหัวปวดหัว
เบรกไงวะเนี่ย เบียดไม่ได้
หยุดไม่ได้เหรอ
ตายที่สุด
ไปได้กี่คนวะเนี่ย
จริง
คนเดียวไหมเหรอ
แค่คนเดียวเอง
มัน แหลกจังวะ
ฮะแล้วคนไม่แหลกแล้วนะ
อยู่ อะไรอยู่แหลกบ้างไม่แหลกบ้าง
เฉยๆมันสนุก
เอ้า
เฮ้ย
ลองเฉยๆลองเฉยๆเป็นยังไง
ไปหาแร่เหล็กใช่ไหมงั้นต้องลงข้างล่างตรงเนี้ย
ใช่
ไป
โหย skill garden 22แล้ว
ตอนนี้ ตอนเนี้ยตีหนึ่งแล้วจะไปต่อไปนอน
ใช่แต่ตอนเนี้ยคิดว่า
จะไปนอนแล้วนะ
เฮ้ยได้เวลานอนแล้วทุกคน
จะไปนอนแล้วนะ
อ้าว
ไปต่อ
ไปหาของต่อ
ไปเดี๋ยวปะ นอนก่อนก็ได้
ยังจะก็ได้อีกเหรออืม
ไอ้ประเด็นคือแต่มัน save ไงอะ
ไอออนเนี่ยทุกคนก็ใส่ได้ถูกป่ะเพราะมันบวก damage
ออกก็ save เลยแล้วมั้ง
ใช่
ก็ save and quit
ไอ้กูเข้าไปอยู่บ้านตัวเองอะพิเศษ
เฮ้ยเครื่องประดับไปหาทองมาเหอะกูอยากใส่สร้อยแล้วเนี่ย
จ้าคนเอาทินไปทำกระเป๋า
ปิง 90
จริง
มึงไม่มีสิทธิ์พูด
อยากใส่นู่นใส่นี่เอาไปทำกระเป๋าเฉยเลย
แต่ของแต่อยากหาอย่างยากนะทำสร้อย
เออ
กระเป๋ามันแบบช่องมึงไม่พอใช่ไหม
อืมมันก็ไม่ได้ให้น้อยเลยนะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
อาณาจักร
ควรมองตารางอย่างเงี้ยแล้วก็เดินนี้ก็เดินนี้โอ้โห
อาณาจักร
ทำสวน
ไม่อยากเข้าไม่อยากเข้าเลย
พาราไดซ์
เนิร์ดก็เนิร์ด
จริง
ห้องสลายังไม่
วิ่งก็วิ่งไม่ได้
อีห้องหนอนอ่ะ
ไอ้ห้องนอนแล้วคือเราคือไม่เห็นเลยว่ามันมีกันกี่ตัว
มันโหดด้วยนะ
มันเป็นความลับ
เราวางได้วะเฮ้ยวางได้
อันเนี้ย เอ้ยเอ้ยโอ้มันพังแล้วกล่องสุ่มกล่องสุ่ม
ปุ๊บ
โอ้โหอันเนี้ยกล่องสุ่มของจริง ไหนวางดูมันดิดูมันดิวางอีกอันดิ โอ้
ตัวเดียวอู้น่ารักว่ะตัวนี้
เดี๋ยว
เอออย่าเข้าเลยน่ารักเลย
เออ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งมาสี่ห้าตัว
โอ้ย แครอทหินปลูกแครอทหินกันได้แล้วเหรอ
โอ้ได้แล้ว
ถ้าตัดยังไงวะเนี่ย
มีหินมาเอาพื้นหินมา
นวัตกรรม
กินได้ไหมเนี่ย แครอทหิน
เอาไปทำอย่างอื่นเอาไปทำอย่างอื่น
ออกแล้วนะ
กินสด
เดี๋ยวดิแล้ว
แล้ว แล้ว
เนี่ยแบบ
แล้ว
สด
แล้วพี่แล้วพี่อาร์ตขุดไปก็ไม่ได้เมล็ดนะ
ใช่
เพราะพี่อาร์ตไม่มี skill
คือไม่มี skill ขุดก็ยังพยายามจะโอ้
ก็ยังขุด
คนนี้นี่
แล้วเข้าใหม่มันจะยังอยู่ปะ
ลองเข้ามาเด็
อยู่เมื่อกี้ลองแล้วเข้าใหม่มันยังอยู่เหมือนเดิม
เข้าใหม่ไม่อยู่แล้วพรุ่งนี้เล่นใหม่
จบแล้ว
คุยเริ่มใหม่
จบแล้วกู
ไม่เล่น
อยู่
เฮ้ยได้นี่ไงเมล็ดแครอทอยู่นี่
ของ
เอาไปปลูก
ไม่คือคนที่เป็นคนอาชีพทำสวนมันมีโอกาสเยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
ใช
อ๋อ
่
นี่ใช้ดาบฟันต้นไม้ปุบปุบ
เก็บให้หมด
อ๋อทางขวาซ้าย
ที
ช่อบผี
มา
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังโหด
เฮ้ยหนอน
พี่ระวัง มันต้องมีไฟอะมองไม่
เปิดไฟให้ เฮ้ย เฮ้ยเสื้ออะไรไม่รู้
มาแล้วครับ ไม้เฉย ทางนี้พี่ทาง
ไม่เดี๋ยวเราโดนกัดไปครั้งหนึ่งเหรอวะ มาแม็กเลือดหายเลยวะ
ระวังตาย
บูโน่ไปทำอะไรท่าน้ำอ่ะ
ฉันน่ะมารอ ปลาที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ไปจุกเหรอ่ะ
เย้
เฮ้ยเจอไอ้ปลาตัวนี้อีกแกสู้ไม่ได้อีกแก
เนี่ยไอ้ที่เราขุดไม่ได้
เอ้ยนี่ไอ เลื้อยๆนี่คืออะไรวะเนี่ย
ปลาที่มึงเจอใช่ปลาเดียวกับที่กูคิดหรือเปล่า
ที่ใหม่
หนอนมาพง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยโหปืนยิงทีเดียวระเบิดเลยเหรอ
ปืนเหมือนเป็นขั้นสามแล้วไง
แรงมาก
เฮ้ยหนอนแม่งแตกเต็มเลย เฮ้ยมีกับดักด้วยว่ะ
เหมือนจะ ว่าไอ้ที่ทางซ้ายมืออ่ะ
พงมันมาแล้วหนอนมา
ที่ใหม่อ่ะ มันยังขุดไม่ได้เหมือนกันพี่ยังขุดไม่ได้อยู่ดี
มึงใช้อะไรอ่ะใช้แร่เหล็ก
ใช่ ใช่ไอรอน ไม่ได้ เหมือนกับมันไม่ให้ขุดมากกว่านะ
เฮ้ย ครับ
อุ้ย
เฮ้ยระวังกับดัก
กับดักด้วย
ไม่ร้องถ้ามันร้องเดี๋ยวฉันจัดการ
ระเบิดที่กับแตก
โอ้ปืนอย่างแรง
ที่มันไม่ให้ไปแสดงว่ามันเราต้องจัดการบอสหรือเปล่า
บอสเปล่า
อืม
แต่เป็นไปได้พี่
เฮ้ยเยอะ
ยิงไปยิงไป
หนีเร็วระวัง
ปืนยิงปืนยิงไป
มีปืน
เฮ้ยกูได้กับดักมาว่ะ
พี่น้องได้มาพี่จากมอนนี่แหละ
นี่
อืม
สไน
มันเยอะจังวะ
จอน จอน
อุ้ย เอากับดักมันไม่ทำงานเหรอ
ทำงานไปแล้วรอบหนึ่งไงพี่
อันตรายมาก ทั้งกับบ่อพิษ
แต่มันมีของอยู่นะ <coughs> เอ้ยหนอนมาข้างบนพี่ หัวเรา
ชิบหายละ
หนอนยักษ์หนอนยักษ์มาละ
อุ้ยยิงไม่ว่าว
เอาเลยป่ะพี่
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เนี่ยอึดว่ะ
เฮ้ยมีเอกด้วย
เอ้ยเฮีย
ตีเอกก่อน ช่วยตีเอกก่อนพี่
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโอ้โหหนอนแดงเพียบเลย
โอ้ยเฮีย
มันต้องตีเอกก่อนนะ
ใช่ใช่ต้องเอาไข่ด้วย
โอเคโอเค
เฮ้ย เอก
ใคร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 ซ้ายล่างไข่ซ้ายล่าง ไข่ซ้ายล่าง
เอาใครกันใครกัน
อยู่
ไอ้ใครอยู่กับอูอยู่
ไม่ทัน
สวย
อูโน่นอูโน่น
เฮียต้องเอามีลีด้วยว่ะไม่นั้นแม่งช้า
ตี300ขายซ้ายบ้าง
มีไข่ขวาบนด้วย ขวาบนด้วย
มันเกิดตรงสี่เป็นพื้นไหนพื้นปะ
อ๋อเอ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 อ
มันพังพื้นได้ป่าวะ
ได้อ่ะขุดได้ไหม
พังพื้นได้พังได้
ไม่พื้นเนี่ย พื้นที่ไข่อะเนี่ยพื้นไข่เนี่ย
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ก็ต้องทำก็ต้อง ก็ต้องรีบฟัน
ต้องตีเหรอ
รีบฟันไปเออ
ตอนมันเกิด
พี่
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโกรธเหรอมันโกรธเหรอ
เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ
ไอ้ไข่เต็มเลย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยไข่เยอะเกิน
อุ้ย
เกือบตายแค่
โอ้ย
กูแตกกูแตกอย่างนี้กูแตก
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยหนอนแดงหนอนแดง
โอ้จะตายแล้ว
กูทำไม่ได้ทำกันกดมากูทำกันสโลว์เพราะนึกว่าจะไปสู้ไอ้ตัวหนอนที่เดินไปเดินมา
จริงว่า
แต่ตอนแรกก็คิดเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้โห กูล่วงไปแล้วเอ้า
ยังไม่ได้ว่ะ
ของกูไปเข้าใครแล้ววะเนี่ย
โอ้ไปละ ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวต้องมีการกดว่ะ
ไม่หรือไม่เออต้องมันมีเหรอกันกดอะ
มีกูทำได้
เดี๋ยวกลับมาก่อนก็ได้พี่งั้นกลับมาทำกันก่อน
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเฮ้ยจะ
เติมเต็มเอา
ไม่ไหวว่ะ
แม่งโกรธทีเดียวแบบ
เออ เยอะจัดเลย
นี่มันเกิดเรื่อยๆเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห ไม่เยอะจัด
ไอ้กูจะ
เหี้ยมันแทกกำแพงด้วย
ทำอะไรกันอะ
ออกได้ปะต่อได้ปะ ลุยบอส
ได้ได้
มันยากตรงพื้นอ่ะ
ไม่ไหว
มันไม่ได้ยากตรงหนอนแม่งเยอะ
ต้องขุดน้ำเหลืองออกไปเลย
ขุดไม่ทันอ่ะมันตอนหลังมันเร็วขึ้นอ่ะ
อ๋องั้นไม่
พี่สู้สู้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ไม่สู้ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วออกมาแล้ว
ไม่ได้สู้แต่ว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แค่อยู่ไกล
ต้องคราฟของไว้ก่อน
บอสบอสอีกครึ่งหลอดอ่ะ
มันยังครึ่งหลอดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครึ่งหลอดอยู่
เดี๋ยวขวดช่วยขุดไหม
ๆมาเสริมอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยววิ่งกำลังวิ่งไปอยู่ครับรอก่อน
ไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
รอ regen ไว้ก่อนเนี่ย ออกห่างๆ regen ไปก่อน
regen ไป regen ไป
โอ้หนอนเยอะว่ะ
โอ้ย
ไปเยอะมากแล้วเป็นหนอนแดงนะ ขวดเอ้าไม่ทันข้างในกล่องอ่ะมันจะที่บ้านจะมีเกาะทองแดงอยู่เกาะบอล
จบแล้ว ไม่ ไม่เป็นไรมาขุดอย่างเดียว
แต่พี่ไม่มี potion อะไรไม่มีแล้ว
เนี่ยอาวุธจะแตกว่ะไปหนึ่ง
อาวุธจะแตกอ่ะเนี่ย
เดี๋ยว
มีที่ซ่อมมีที่ซ่อมเดี๋ยวที่ซ่อมไปให้
เออใช่ใช่เอาจะแตกแล้วเอาจะแตกแล้ว
หนอนมันเยอะขนาดนี้เลยอะ
ซ่อมไปให้
ใช่
ซ่อมไปให้
จริงถ้าไม่มีขวานกูว่าไม่ไหว
เดี๋ยวนี้ตีกันคนละ300-400แล้วนะ
<laughs>
นี่ขวดหายไปกี่วันเนี่ย
ศพกลัวมีศพกลัวมันมีที่ซ่อมเมื่อกี้ใครตีไปอ่ะใกล้ๆอ่ะ คนเก็บอ่ะ
ขวด
อุ้ย
โอ้ย
กูก็มีที่ซ่อมเยอะแยะที่ซ่อมเยอะแยะ
เอามันยิงมาจากฟ้าเลยเหรอ
เออมันยิงจากฟ้า
ไอ้วันนี้มา
โอเค จบเดี๋ยว
เออต้องมีที่กัน
นี่มีตัวระเบิดตัวเองด้วยที่เซิร์กเหรอ
เซิร์ฟแม่งระเบิดเสร็จแล้วมันกลายเป็นพื้นกดเนี่ย
ทำไมไม่เอาระเบิดไปปามันระเบิดมีเต็มเลย
ลองเลย
ว่ะแล้วระเบิด
มันก็ไม่ได้แรงนะ damage มันอะ
ร้อยกว่าเองนี่หว่า อ๋อแต่มี
ไม่ไม่ได้กะว่าเอาระเบิดฆ่าเอาระเบิดแค่แบบเอากดออกอ่ะ
จริงกดแม่ง
ได้ได้
อ๋อเออใช่เดี๋ยวควรหยิบไปดูดิ
กูแอบสอยยิงไปเรื่อยๆได้ไหมนะเฮ้ยหลบ
กูสอยไปด้วยแล้วกัน
โหระหว่างทางอย่างเยอะอะ
เกาะทองแดงอ๋อเจอแล้ว
มันลดไปวะหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราวิ่งไปอยู่ครับ
น่าจะได้อยู่นะ
เอ้ยมี ที่ยิง sniper ด้วยนี่หว่า
มีสไน
ใครมีปงมีปืนอะไรเหลือ
เออ ใครเก็บของไปไหมกูอยากได้โล่
เฮ้ยหน่อย
ไม่มีในตัวกูไม่มี
<laughs>
<laughs>
กลายเป็นหน้าตาเหมือนกันหมดแล้ว สปาร์ตัน
มันโดนไหมวะ
เดินไก่ชิบหาย
เดี๋ยวกูจะกูเชียร์ กูลองมาระเบิดดูดิ อ๋อนี่ไงกดหายกดหาย
เฮ้ยกดหายว่ะ
ระเบิดกดหาย
นี่ตอนแรกเรายังฮึกเหิมกันอยู่
อยากได้อะไรไป
ก็ ครึ่งหลอดนะเราครึ่งขอดเราครึ่งเขิมก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะ
ดูดิขุดกดแป๊บเดียวแม่ง มาแล้วเออ
กลับมาอีกแล้ว
เนี่ยมัน
กูเยอะไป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 
โอ้ยเฮีย้
โอ ย ตัวอีก โอ้ยรถพยาบาลมาแล้ว
เออ
ใครเป็นไรเปล่า
พยาบาล ไปวางที่ซ่อมด้วยวางที่ซ่อมด้วย วางกลับ
ซ่อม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 มาแล้ว
เฮียโคตรยาก
ครึ่งหลอดแล้วนี่
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว โอ้โห
อ๋อโอเค
บอสเหรอ
วง
น้องเนี่ย
เอา เฮ้ยต้องซ่อมเหรอ
เฮ้ยมันเยอะมากเลย
เยอะจริงเยอะกว่าเดิมแบบ
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆไงเพราะว่ามันเรียกมาเรื่อย
เพราะไข่มันเรื่อยๆอ่ะไข่มันแตกเรื่อยๆข้างในอ่ะที่ดูอ่ะ
เยอะทุเรศเลยอ่ะ โอ้ยเจ็บ
อยู่ก่อน
อืม
พี่ถอยมาหลังสุดก่อนได้ปะ
ได้
อ่ะ กินให้เวลเฟสขึ้นอ่ะกินให้
ได้
buff ขึ้น
มันแตกไปเรื่อยเลย
เอ้ยมันเลือดเต็มแล้วมันเลือดเต็มแล้วพอ
เลือดเต็มเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยจบ
งั้นก็จบจบจบรี
อะดีแล้วมันเลือดเต็มอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่า
แล้วเข้าไปตุ้มตุ้มใหม่อะนะเข้าไปทีเดียวใหม่ใช่ไหม
อ่า ใช่เข้าไปทีเดียว
ก็กูเดี๋ยวโยนให้คืนให้
เฮียเจอมันเรียกอันติอ่ะเมื่อกี้
นะเอา
โอ้โหปล่อยแบบ <laughs>
เออช็อต ulti นี่คือแตกอ่ะ
จริง
เดี๋ยวรอก่อนรอมาด้วย
โยนไปแล้วนะ
อ่าไม่ใช่เหรอ
กันก่อน
ใช้แล้วใช้แล้ว หรือว่ามีเยอะ
ไม่ก็ มีเยอะเก็บไว้เลย
อ๋อโอเค
ก็จนกว่าเราจะชนะบอสอ่ะ
ดูอะไรชนะ
เนี่ยทำไงวะกูว่าไม่มีการกดนี่ไม่ไหวแน่อะ
ก็ต้องกลับไปอะซึ่งที่กูบอกกูนึกว่าสู้กับไอ้หนอนตัวเดิน
งั้นไปตัวเดิมไปตัวเดินก่อนไหม
กู เอากันกดอ่ะมากินเล่นหมดแล้ว
งั้นไปตัวเดินก่อนไหม
เออเอาไปเอาตัวเดินก่อนไหม
เอองั้นไปตัวเดินก่อนดีกว่าโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไร
แม่งมาตีกู
ปัญหาคือตัวเดินเดินอ่ะมันจะฆ่าได้หรือเปล่า
ดูง่ายกว่าตัวนี้เยอะ
ดักระวังครับเนี่ยเอากับดักไปดิ
ดูเหมือนกับว่ามันไม่หยุดต่อให้เราตี
เอากับดักวางไปดิ กูวิ่งไล่ทันเปล่าวะกูวิ่งเร็วนะ
เผื่อหยุด
เฮ้ยทางซ้ายมันอะไรมันส่องสว่าง งดงามจังวะ
มันมีกล่องมันมีกล่องกูเก็บไปแล้ว
อ๋อ
ใช้ที่ search หาหน่อยดิ search หาปิ๊กอยู่ไหนวะอยู่ที่บ้านใช่ไหม
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เอองั้นกลับบ้านก่อนเลย
ใครอยู่บ้านอะ ใครอยู่บ้านวะขวดเอากดที่ search หน่อยดิ
อะไรนะ
มันจะมีของดูบอสอะในกล่องตรงกลางอะบนตรงกลางอะ
กดไม่รู้
อ่ะ ตรงกลาง
ใช่แล้วก็กดใช้ search หาได้เลย
ควรบอกโอ้ มายุคใหม่แล้ว <laughs> มันเล่นไม่เป็นละ
ของสแกนบอสคืออะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนึงนะเจอแล้ว
ตอนนี้กลับกันหมดแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนตัวเฉยเดี๋ยวรอตัวเนี้ยรอตัวเนี้ยเฮ้ยเหี้ย
โอเสร็จแล้วอะ
นั่นน่ะอยู่ข้างล่าง
นั่นไงข้างล่าง
เฮ้ยวางกับดักเลย
มันกำลังเคลื่อนไหวมามันกำลังเคลื่อน
อ๋ออีกตัวนึง
เนี่ยกูนึกว่ากูโหดที่ไหนได้
อาม
โคตรเอาของไปโคตรไปตายมาแล้ว
นี้เดี๋ยวกลับไปเอากับดักก่อนดีกว่าไปทำกับดักไว้ก่อนดีกว่า ดักรอมันอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวมันต้องมาทางนี้ใช่ไหม
ทำสวนดีกว่า
ใช่มันต้องมาทางเนี้ย
ใช่ใช่
แล้ววางกับดักเลยปะ
ได้วางเลยวางตรงนี้เลยก็ได้เอาตรงนี้เลยก็ได้
วางเลย วางเยอะเลยพี่
ให้มันพืชอ่ะมันจะพืชรัว
พืช
ว่าไม่ได้รับพืชนะ
กูเริ่มวางตั้งแต่
เราว่าพืช
ตรงนี้
โอ้วิ่งอย่างเร็ว
ก็กินกันสโลว์ไว้แล้วกัน ถ้างั้นตัวนี้น่าจะง่ายกว่า
ตัวนี้กูว่าไม่น่ายาก
ไม่แน่
<laughs>
อาจจะมี skill อะไรแปลกๆก็ได้นะพี่
กันสโล กันสโลอันไหนวะ
ไม่มีกูไม่ได้ทำให้แทงให้ทำให้เล้งอย่างเดียว
อ๋อ ถ้ามันขึ้นตรงนี้ใช่ไหมกูก็จะยืนฟันตรงนี้
มาแล้วนะ
วางอีกวางเยอะๆนี่เหลือหมดแล้ว
ข้างหน้าเนี่ยกูวางไป4 อันแล้วไม่เหลือ
กูมี30 กว่าอัน
มาแล้วครับพี่ มาแล้วนะ
มันจะโดน กับดักจนตาย
มันจะแทงอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ไป ถือโล่มา
เราอยู่ข้างทางก่อนดีกว่าป่ะ
ตุ๊บ 1,100 ตุ๊บ1,100
แล้ว
ยิงมัน
ไม่เลย
โอ้ย56โอ้ยเหี้ย60
เฮ้ยหยุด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 
เฮ้ยเฮ้ยมันโกรธมันโกรธ
อ้าวเขาไปไหนวะเฮ้ย
มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือดมันน้อยมากเลยพี่
เออมันสู้แล้วมันสู้แล้วยิงมันยิงมัน
โดนกับดัก
จริงๆเลือดมันน้อยมากเลือดมันน้อยมาก
นี่ตรงนี้ตรงนี้กับมีกับดักกูให้มันมาโอ้โหอย่างแรง
แรง
แรงจริง
กับดักได้ผลจริง
โอ้ย easy เลยอย่างเงี้ย
ตาย
เอ้ย
ง่ายกว่าตัวคิดอีก
ง่ายกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย
โอ้
เรียบร้อยของ
เรียบร้อย
อีกเลย
เฮ้ย
โอ
หลบก่อนหลบก่อ้นหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
มีของอะไรมั่ง
หลบก่อน